คุณเคยอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไหมครับ อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไป การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือเหตุการณ์เลวร้ายที่อยากให้มันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถ้าการกลับไปแก้ไขอดีตเพียงครั้งเดียวของคุณ มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย แต่กลับสร้างความจริงในปัจจุบันที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม นี่คือคำถามตั้งต้นของหนังไซไฟ thriller อย่าง The Butterfly Effect จากปี 2004 ครับ หนังเล่าเรื่องของอีวานเทรบอน ชายหนุ่มที่ต้องทุกข์ทนกับอาการความจำเสื่อมเป็นช่วงๆ ตลอดวัยเด็กของเขา เขามีความทรงจำที่ขาดหายไป เกี่ยวกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจหลายครั้งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและกลุ่มเพื่อนสนิท โดยเฉพาะกับเคลลี่ หญิงสาวที่เป็นรักแรกของเขา วิธีเดียวที่เขาใช้รับมือคือการเขียนบันทึกประจำวันอย่างละเอียดตามคำแนะนำของจิตแพทย์ เวลาผ่านไปอีวานในวัยมหาลัย ได้ค้นพบความสามารถสุดพิเศษโดยบังเอิญ เมื่อเขาอ่านบันทึกเก่าๆของตัวเอง เขาสามารถส่งจิตกลับไปยังร่างกายในอดีต ณ ช่วงเวลาที่ความทรงจำของเขาขาดหายไปได้ และที่สำคัญเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์เหล่านั้นได้ อีวานจึงตัดสินใจใช้พรสวรรค์นี้เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขอดีตอันเจ็บปวด โดยหวังว่าจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับคนที่เขารัก แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงอดีต เขากลับพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในโลกปัจจุบันที่เลวร้ายลงในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึงเสมอ